ในการช่วยเหลือเกษตรกรที่อพยพเคลื่อนย้ายสัตว์จากจุดที่น้ำท่วมมายังจุดอพยพนะครับ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี ก็ได้ขอความอนุเคราะห์ ขอความร่วมมือนะครับจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์อำนาจเจริญสำนักพัฒนาอาหารสัตว์นะครับในการสนับสนุนช่วยเหลือเสบียงสัตว์ ซึ่งเราช่วยมาตั้งแต่ปลายเดือน สิงหาคมนะครับครั้งแรก แล้วก็ ถัดถัดมาก็กระจายช่วยเหลือมาเป็นระยะก็นับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือบรรเทาเยียวยาพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโดยเฉพาะเลี้ยงโคกระบือได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักพัฒนาอาหารสัตว์ขอบคุณทางกรมปศุสัตว์ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้อง
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา
สวัสดีครับ ชื่อหยังครับชื่ออะไรครับ
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ข้างฟ้า
แม่กองแม่กองเลี้ยงวัวเจ้าของจักโต
ถึงเวลาก็ต้องไป
สิบตัวนะครับวัวสิบตัว
เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ย่าแพงคูล่า ที่กรมปศุสัตว์ให้มาเนี่ยวัวชอบบอ มักหลายเนาะ
ขอเธอทูทรัพย์สินยิ่งสิ่งใด
มักหลายบ่เหลือนะ
แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี ยิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง เธอยังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้ คนดีไม่มีวันตาย
วัวเจ้าของนี่มักอยู่บ่ย่านี่
คนดีไม่มี
มักอยู่ค่ะ
วัน
เห็นอยู่นี่กระตายนี่กินปั๊บปั๊บปั๊บนี่
ค่ะ
เฮ้ยเอาเอาเอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกรมปศุสัตว์มาช่วยนะ
ค่ะ
อ่ากรมปศุสัตว์ช่วยสู้สู้นะ
ค่ะ
อ่าสู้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 
โ